บัดนี้วันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปด ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร เขียวชอุ่ม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธลวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ <coughs> สิบ รัตนสูตร ยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเค สัพเพวะภูตาสุมนาภวะภวันตุอโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายะ ทิวาจรัตโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเนรคถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปะนีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขะยังวิราคังอะมะตังปะนีตัง ยะทัชชะคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิ กินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณะยี สุจิง สมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สมาธินาเตนะสะโม ตะวิชชะติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคะลาอัฏฐะสะตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะ สาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปปะยุตตามนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมัสสาสะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงภุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะทินทะคิโลปัทวิงสิโต สิยาจตุภิวาเตภิอสัมปะกัมปิโยตถุปมังสัปปุริสังวทามิโย อริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติ ภุสัปปะ ภุสัปปะมัตตานะเตภวังอัฏฐมยาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจะตุหะปาเยหิจวิปิมุตโต ชะจาพิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุกินจาปิโสกัมปังกโรติปาปะกัง กายเยนะวาจายุทธเจตัสสวาอภัพ โพโสตัสสะปฏิจฉทายะอภัพพตาติถะ ปะทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะนัปปะคุมเพยะธาพุสิตะเคคิมหานามาเสปะทั มัสมิงคิมหิตะทูปะมังธัมมวรังอเทสยินิพพานะคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทระตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะโรวรัญญูวะระโทวะราหะโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทระตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวัสมิงเตขีณพีชา อวิรุณหิชันธานิพันติทีรายาทายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง พุทธังนามัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมังนามัสสามะสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามะสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพะโรคะวิมิวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัตถิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง สิบสอง อาทิตตปริยปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาคะยายังวิหารติขยาสิเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตา จักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะ โสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตัง โสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะ ชรามระเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ ฆานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาฆานะวิญญาณังอาทิตตังฆานะสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังฆานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยา ชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ ชิวหาอาทิตตาราสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตัง ชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิยะ กายโยอาทิตโตโพธพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง กายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินา อาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัส เสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปิ นิพพินทติ สัทเทสุปิ นิพพินทติ โสตวิญญาเนปิ นิพพินทติ โสตสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปินิพพินทติ คันเทสุปินิพพินทติ ฆานะวิญญาเนปินิพพินทติ ฆานะสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังฆานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติ รเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติ โพธัพเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติ กายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปินิพพินทติ ธัมเมธัมเมสุปินิพพินทติ มโนวิญญาเนปินิพพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมะวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญา ณังโหติขีณาชาติวุสิตังพรัมหมจริยังกะตังกะระณียังนาปรังอิทัตตายาติ ปชานาติติอิธามโวจาภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะ ปะนะเวยากะระนัสมิงปัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัตตัส สหัสสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควา เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโค ภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตเสรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะระเพทะจะรูเปเอวังเมรูปัง โหตุ เอวังเมรูปังอโหสีติยัสมาจักโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะรภติรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานายิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะนะ จะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยัสมาจักโขภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะรภติ เวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานายิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตติ นะจะลัพภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสังสุนายิทังสังขารา อาพาทายะสังวัตเตยุงรัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ ยัสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันติ นะจะรัพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานายิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติ วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญญาถาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสะมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกาลังนุตังสัมมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเววิญญาณังนิจจาวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคะ ตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปัง เนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคาตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคาตปัจจุปันนา อัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคาตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญาทัตถ สัมมาปัญญายะทัตถพัง ยังกิญจิ วิญญาณัง อะตีตานาคะตะปัจจุปปันนัง อัชฌัตตังวา พะหิทธาวา โอฬาริกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปะณีตังวา ยันทูเร สันติเกวา สัพพังวิญญาณัง เนตังมะมะ เนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปัญญายะ ทัฏฐัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก รูปัสมิงปิ นิพพินทติ เวทนายปิ นิพพินทติ สัญญายปิ นิพพินทติ สังขาเรสุปิ นิพพินทติ วิญญาณัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุตจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติญาณังโหติ ขีณาชาติวุสิตัง พรัมหมจริยัง กตังกะระณียัง นาปรังอิทัตตายาติปชานาติติ อิทัมโวจะ ภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยากะระณัสมิง ภัญญมาเน ปัญจวัคคียานังภิกขุนัง อนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิ วิมุตจิงสุติ